มาต่อกันที่เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการประมูล สี่จี กันบ้างย้อนกลับไปนะคะในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนในปีที่แล้วถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะคะถือว่าเป็นการประมูลครั้งประวัติศาสตร์ที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.จัดประมูลคลื่น สี่จี นะคะซึ่งถือว่าเป็นการประมูลยาวนานข้ามวันข้ามคืนหนึ่งปีที่ผ่านไปคนไทยได้ประโยชน์อะไรจากการประมูลในครั้งนี้บ้างวันนี้เรารวบรวมมาฝากในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เวลา สิบโมงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานกสทช.ได้จัดการประมูลคลื่นย่านความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง ชุด ซึ่งใช้เวลาในการประมูลข้ามวัน จากนั้นยังได้ประมูลคลื่นย่านความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง ชุด ใช้เวลาที่ยาวนานตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และยังมีการประมูลต่อเป็นรอบที่สอง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องจากบริษัท Jazz Mobile Broadband จำกัด ไม่มาชำระค่าใบอนุญาต จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีที่คลื่นความถี่ทั้งสองย่านภายหลังการประมูล ได้ถูกนำไปใช้พัฒนาประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างมากมาย นับตั้งแต่เงินประมูลที่มีมูลค่าสูงถึง สองแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท ให้กับภาครัฐภายในระยะเวลา สี่ ปี คือตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยที่ผ่านมาผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ชำระไปแล้วในช่วงปีแรกรวมประมาณ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทในด้านการลงทุนของผู้ประกอบการในช่วงระยะหนึ่งปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ไตรมาสที่สามของปีที่แล้วจนถึงไตรมาสสองของปีนี้ มีการลงทุนในสินทรัพย์รวมของผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่รายหลักทั้งสามราย คือ True ดี แท็ก และ เอ ไอ เอส เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาท ในส่วนของผู้บริโภคปัจจุบันมีจำนวนผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตเคลื่อนที่ เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบแปดล้านสี่แสนเลขหมายในช่วงไตรมาสที่สามของปีที่แล้ว เป็น หกสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเลขหมายในช่วงไตรมาสที่สองที่ผ่านมา โดยมีผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวน ยี่สิบสอง ล้านเลขหมายที่ใช้เทคโนโลยี สี่จี ข้อมูลจากสำนักงานกสทช.ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาพบว่ามีการผลิตและนำเข้าโทรศัพท์เคลื่อนที่เกือบ ยี่สิบ ล้านเครื่อง คิดเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบพัฒนาการของธุรกรรมโมบายแบงกิ้งที่เติบโตอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา โดยจำนวนธุรกรรมจากเดือนมกราคมถึงมิถุนายนปีนี้เพิ่มขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเก้า ล้านครั้งเป็น สี่สิบสาม ล้านครั้ง เปรียบเทียบกับธุรกรรมอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งที่เพิ่มขึ้นเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากเม็ดเงินที่เข้ามาทั้งทางตรงและทางอ้อมที่ได้จากการประมูลคลื่น สี่จี รวมไปถึงภาคธุรกิจและประชาชนทั่วไปที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบกิจการค้าขายต่างๆ อาจกล่าวได้ว่าการประมูล สี่จี มีส่วนในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว อีกทั้งยังขับเคลื่อนประเทศไทยให้เข้าใกล้ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มากขึ้นอีกด้วย Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน